ทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สอง ได้ลงพื้นที่สำรวจความขาดแคลนหนังสืออักษรเบรลที่โรงเรียนธรรมิกวิทยาจังหวัดเพชรบุรีกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราได้ลงพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับนวัตกรรมเครื่องพิมพ์อักษรเบรลที่เหล่าทีมงานจิตอาสาจะไปร่วมแบ่งปันแสงสว่างทางปัญญาให้กับน้องๆผู้พิการทางสายตา กิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สอง ภาพแห่งการแบ่งปันกระดาษ หน้าที่ สาม จากในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ เพื่อมามอบให้กับน้องๆผู้พิการทางสายตา ที่โรงเรียนธรรมิกวิทยาจังหวัดเพชรบุรี และตัวแทนโรงเรียนจากภาคอีสาน ภาคเหนือ คือจุดเริ่มต้นแห่งความประทับใจ และคุณค่าแห่งแสงสว่างทางปัญญาในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมคะ ดูสิคะ คนไทยเรานี่มีน้ำใจจริง ๆ เลยนะคะโอ้โหมากมายมหาศาลจริง ๆ กับกองกระดาษกองมหึมาที่ทุกคนส่งมาให้นะคะ ซึ่งกองกระดาษมหึมาทั้งหมดนี้เต็มคันรถแบบนี้ เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะ จะกลายเป็นหนังสืออักษรเบรลที่มีคุณค่า เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับผู้พิการทางสายตาในอีกไม่นานนี้แล้วล่ะค่ะ ดังนั้นพวกเราพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยค่ะ
ด้วยโรงเรียนสอนคนตาบอดกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ วันนี้ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สอง ตั้งใจที่จะกระจายโอกาสไปยังโรงเรียนสอนคนตาบอดในพื้นที่อื่นๆ นอกเหนือจากโรงเรียนธรรมิกวิทยา เราจึงได้คัดเลือกตัวแทนจากโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ และโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น มาร่วมกิจกรรมทำความเข้าใจถึงหลักการและวิธีการทำงาน
หวังว่า สิ่งที่พี่สร้างอ่ะมันจะเป็นจุดประกายให้น้องๆเนี่ยได้เพิ่มพูนศักยภาพแล้วก็ความรู้มากยิ่งขึ้นยังไงก็ ขอฝาก มาร์เกอร์เบลชิ้นนี้ไว้ด้วยแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับพวกเราทุกคนนะคะ
พร้อมมอบเครื่องปริ้น Bumble Bell เพื่อนำกลับไปใช้ประโยชน์ในโรงเรียนต่อไปครับ
เป็นประโยชน์มาก ซึ่งจะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้การใช้อักษรเบรล ในระดับเบื้องต้น
แล้วเจ้าปรินเตอร์ตัวนี้มันมีหลักในการทำงานยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับ Bubble Bell ตอนแรกเนี่ยคือเรายังต้องมี driver
อือฮึ
driver ของเครื่องปริ้นนะคะส่วนที่สองคือต้องมีโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมที่เราได้พัฒนาขึ้น
ค่ะ
ส่วนที่สามก็คือฮาร์ดแวร์คือตัวเครื่อง
อันนี้ อันนี้คือโปรแกรมของหนูเองเลยใช่
ใช่ใช่
โอเค
ฟังก์ชันหลักๆเนี่ยเราก็สามารถ พิมพ์แล้วก็แปลได้สองภาษาที่เป็นภาษาเบรลก็คือภาษาไทยและอังกฤษ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นะคะเป็นหนังสืออักษรเบรลเรียบร้อยแล้วนะคะ จากเครื่องปริ้น Bumble Braille นั่นเอง เย้
เครื่องพิมพ์อักษรเบรลชนิดนี้สามารถใช้ได้กับกระดาษนิตยสารทั่วไป หรือกระดาษที่ใช้แล้ว ขนาด เอ สี่ มีความหนา หนึ่งร้อยยี่สิบ แกรม มีโปรแกรมที่ใช้ติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ และสั่งพิมพ์อักษรเบรลจากไฟล์เอกสารปกติ
ในระหว่างที่เครื่องปริ้นนะคะอักษรเบรลกำลังทำงานอยู่นะคะเพื่อผลิตอักษรเบรลก็มีน้องๆจิตอาสาอีกส่วนหนึ่งค่ะที่อาสามาตัดกระดาษนิตยสารนะคะให้กลายเป็นขนาด เอ สี่ ค่ะดูสิคะขยันขันแข็งกันใหญ่เลย และในที่สุดนะคะด้วยนวัตกรรม Bumble Braille นี้ค่ะก็สามารถทำให้น้ำใจของคนไทยที่ส่งกระดาษกองมหึมามาได้เปลี่ยนกลายมาเป็นหนังสืออักษรเบรลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ ทางคณะผู้ พัฒนานะครับที่ร่วมกันคิดประดิษฐ์ ทำนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมา ในอนาคตข้างหน้านวัตกรรมตัวนี้น่าจะช่วยประโยชน์ได้มากนะครับ
เข้ามาศึกษากระบวนการวิธีการในการพัฒนาอย่างไรให้ให้เครื่องเนี่ยมีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ในราคาที่ต่ำลงนะครับ
ปิดท้ายกิจกรรมสร้างเสริมสังคมแห่งการแบ่งปันในวันนี้ ด้วยข้อความอักษรเบรลที่มอบกำลังใจให้แก่กันในวันนี้ครับ
ขอให้น้องๆสู้ต่อไปนะคะ เป็นเด็กดีของสังคม สู้ๆค่ะ พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ
รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้ช่วยเหลือที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือน้องๆครับ
เจ๋งมากเลย
การมาของท่านในครั้งนี้ ถือว่าเป็นน้ำใจอันสูงส่ง คนไทยไม่ทอดทิ้งกัน
โดยหลังจากนี้นะคะคุณผู้ชมยังสามารถร่วมการบริจาคกระดาษ เอ สี่ หนา หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หรือกระดาษนิตยสารก็ได้นะคะให้กับโรงเรียนสอนคนตาบอดทั้งสามแห่งนี้ค่ะเพื่อที่เขาจะได้นำไปผลิตเป็นหนังสืออักษรเบรลเพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้กันต่อไปค่ะแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนนะคะเราจะมาดูกันว่าผลลัพธ์แห่งแสงสว่างทางปัญญานี้จะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามค่ะ โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสอง
ถ้าคุณผู้ชมมีใจรักด้านจิตอาสาทางรายการเรื่องจริงผ่านจอของเรากำลังเปิดรับสมัครจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกับโครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สอง โดยสามารถดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ